สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งครับ เอาละครับ มื้อนี้ครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บน้ำผึ้งครับ นี่ยกออกมาไว้แล้วนี่ นะครับ อยู่สวนยางครับ ตัวอ่อนก็หลายอยู่ เพราะมันเข้าเดือนกว่าหนึ่ง ถ้าเฮาบ่เก็บก่อน ย้านมันฝนตกมา มันสิบ่มีเวลามาเก็บบัดนี้ นะครับ น้ำผึ้งก็ทรงไคเติบอยู่ เก็บผู้เดียวตามเคยแล้วครับ เพราะว่าหลานบ่ได้มานำ ทิศทางบ่ละกล้องก็ได้ แต่ที่บังเจ้าของซะแหม ตอนเก็บก็ได้ นะครับ น้ำหวาน สมเดือนกว่านั่นละ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวอ่อน ก็เป็นตัวผู้ครับ คันถ้าเขาออกมาเนี่ย เขาก็จะแยกฮังนี่ เพราะว่ามันเป็นตัวผู้ออกมาหลาย นะครับ ลูกตัวผู้ ผึ้งตัวผู้ เขาจะสร้างตัวผู้ออกมา แล้วก็สร้างนางพญา สร้างนางพญาขึ้นมาแล้ว นางพญาเบาะมื้อใด เขาก็จะหาทางไปแล้วบัดนี้ ที่แยกฮัง แยกฮังออกแม่แพร่ลูกไปคือคนออกเฮือนนี่ล่ะ เขาก็จั่งสิไปออกแม่แพร่ลูกไปไหม แพร่พันธุ์ไปไหม น้ำสมควรอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นผึ้ง เข้าบ่โดน เห็นบ่พี่น้อง ก้อนน้ำผึ้ง ก้อนบักใหญ่ นี่ก็ปาดเอาตัวอ่อนออก เอ้า ไปไวแท้ล่ะตาอิน คือไปไวแท้ บ่ถ้ากินน้ำผึ้งเด้อ เจ้าของสวนยางเพิ่นครับ เพราะว่าฝากเพิ่นไว้ เพิ่นมาเบิ่งนำ เอิ้นลาวถ้ากินน้ำผึ้ง รู้จักกัน ก็รู้จักกันเรื่องผึ้งนี่นะครับ เพราะว่าเคยรู้จักกัน ให้ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นรู้จัก เพิ่นก็ให้มาไว้นำ เพราะว่าเพิ่นก็อยากให้มีผึ้ง เพิ่นก็อยากกินน้ำผึ้งคือกัน เพิ่นบ่กล้าเฮ็ด เพิ่นก็อาศัยกินนำเฮา ให้เฮามาวาง ต่างคนต่างอาศัยกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพิ่นให้เฮาวาง เกะกะให้เพิ่นก็ถือว่าบุญหัวแล้วครับ สำหรับผมมันบ่มีไฮ่คือหมู่ มีก็บ่มีหลาย พอสิได้วางคักปานนี้ ต้องใช้พื้นที่หลายๆ มีน้ำ มีแหล่งน้ำ มีหยังแหน่จั่งซี้ ผึ้งก็สิเข้าง่าย ผึ้งมันมักน้ำครับ นี่ไฮ่ลาวอยู่หัวไฮ่เพิ่นก็มีน้ำ มีสระน้ำ สระน้อยๆ แล้วผึ้งเขาก็สามารถบินไปกินได้ อยู่ฝ่ายนี้ก็มีนะครับ สระน้ำ บ่ไกลพอปานใด นี่ครับ ทรงหายครับ ผึ้งฮังนี่ก็ได้ เห็นบ่ครับ ก้อนน้ำหวาน ฟ้าครึ้มๆ ซะแม่ ย่านฝนตก นะ สร้างฮังต่อไปเด้อ เจนี่เด้อ สร้างฮังต่อไป ปีหน้าก็สิได้มาเก็บใหม่ เก็บค่าเช่าใหม่ ให้อยู่ไปตลอดปีซะก่อน สำหรับปีนี้ขอค่าเช่า อยู่แปลงนี่เข้าอยู่สามกล่องบ่ครับ น่าสิเข้าอยู่สามกล่อง เพราะมันเข้าหลาๆ ซ้ำ ครับ อันนี้มันติดอยู่กล่องพี้ ครับ ต้องยกออกจากบริเวณของเขา คันบ่ยกออกมันก็น้ำจับดูดน้ำอยู่หั่นละ เพราะว่าเขาสิดูดน้ำคืน ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจสำหรับผู้เฮ็ดคลิปครับ ที่จับเพิงให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็นำไปปฏิบัติตามคันถ้าเราอยากเฮ็ด กล่องเผิงล่อ มันบ่เสียหายครับ เฮ็ดเทื่อเดียวมันสิได้เป็น10 ปีไม่แข็งๆ สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ